Clicknews ที วี เทปนี้ไปกันที่บรรยากาศภายในงานรักใต้บรรทัด Special Episode หนึ่ง ที่เปิดโอกาสให้แฟนคลับพร้อมทีมนักแสดงนำได้ชมซีรีส์ Boy Love Series รักใต้บรรทัด Battle of the Writer พร้อมกันเป็นครั้งแรกก่อนใคร ณ Earth Lab Cinema by ด็อกเตอร์ ซี บี ดี โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ชั้น เก้า ศูนย์การค้า Central World ภายในงานแฟนๆยังได้มีโอกาสพบปะนักแสดงนำที่มาร่วมเฉิดฉายเดินพรมแดงนำโดยพระเอกนายเอกคู่จิ้น ติวเตอร์กรภัทร์ ยิมปริญญากร มาร์คสรทัศน์ เจมส์เจษฎา สำหรับซีรีส์รักใต้บรรทัด Battle of the Writer เป็นการดัดแปลงนิยายจีน โดยผู้จัดอย่างคุณ วีวี่จาง จาก Hydroindus Entertainment และกำกับการแสดงโดย คูก้าณธวรรศว์ปิยานนท์พงศ์สามารถรับชมได้ที่แอปพลิเคชัน Heavenly และ Rakuten ที วี เริ่มตอนแรก ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
งานวันนี้เป็นงานของเอ่อซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดครับ เป็นแบบ อี พี หนึ่ง ดูประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการเปิดตัวแบบอย่างเป็นทางการจริงๆ ของซีรีส์เรื่องนี้ฮะตื่นเต้นมาก ตอนนี้คือคนเยอะมากแล้วก็แบบสื่อมาเยอะมากก็ตื่นเต้นมาก ก็จริง ๆ แล้ว อี พี แรกก็จะเป็นแนะนำตัวละครทุกตัว เพราะตัวละครเราแบบมีเยอะพอสมควร
เยอะมาก
จริง ๆ แล้วเรื่องนี้ก็คิดว่าอยากให้ดูใน อี พี แรก เพราะว่ามันเป็นวิธีการเล่าแบบจีนจริง ๆ บทมาจากเมืองจีน เพราะฉะนั้น วิธีการเล่าก็จะเรียกว่าไม่คุ้นเคย แต่ก็ไม่ได้แปลกตา เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็ดูซีรีส์จีนอยู่แล้ว ดูกำลังภายในดูอะไรต่างๆ วันนี้ก็คือจะมีเซอร์ไพรส์มาให้ดูอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ดัดแปลงของจีนคือดัดแปลงมาจากนิยายจีนค่ะ ซึ่งนิยายจีนนะเรื่องนี้เขาเอาไปทำเป็นละครวิทยุจีนมาก่อน แล้วก็มีกระแสมากในประเทศจีน คราวนี้ผู้จัดผู้จัดมาจากจีนค่ะ ซึ่งผู้จัดก็รู้สึกว่าเรื่องนี้อยากให้เอานำมาทำเป็นซีรีส์เพราะว่าประสบความสำเร็จจากละครวิทยุ
ที่จีนถือว่าเป็นการถ่ายทำที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอในฐานะนักแสดงครับ แล้วก็มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต่างวัฒนธรรมต่างประเทศก็จะมีความไม่เหมือนกันครับ ผมก็ได้ประสบการณ์จากประเทศจีนค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันครับ
อืม
ผมก็อยากให้รอดู part จีนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆ part จีนก็เหมือนเป็น period จีน ซึ่งเราจะแต่งตัวแบบจีนกันทุกคนเลยครับก็จะเป็น period จีนชุดจีนแบบหน้าผมแบบจีนผมยาวเงี้ยครับก็อยากอยากให้รอดูครับก็จะมีข้อแตกต่างจากที่เราถ่ายที่ไทยครับ เพราะว่า เราเหมือนก็ได้ทำอะไรเหมือนที่ไม่เคยได้ทำเช่นแบบสู้กันอะไรพวกเนี้ยครับก็อยากให้ดูแบบซีนพวกนี้มากๆครับเพราะว่า
ใช่ใน character ของภาคของนิยายฝั่งจีนก็เป็นอีก character หนึ่งครับ ก็อยากให้คนดูเรื่องนี้ครับ เพราะว่าในเรื่องนี้มีทั้งภาคปัจจุบันแล้วก็ภาคเอ่อในนิยายครับ มีหลาย character ครับ
จบซีรีส์ก็จะได้แบบจัดแฟนมีตแล้วก็ไปเจอกับแฟนๆ ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศต่างๆ ด้วยค่ะ ฝากซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดด้วยนะครับ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มีความแปลกใหม่ดังนั้นบทที่มาจากจีน มีวิธีการเล่าที่แปลกใหม่ หนูมั่นใจว่ามันแปลกใหม่ พอสมควร เพราะว่าผมก็เห็นบทมาในในระดับหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโอเค บทเรื่องนี้แปลก มีวิธีการเล่าที่แปลก พวกเราทั้ง ผู้กำกับและทีมงานและนักแสดงก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจบทกันหนักมาก ๆ ก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามในเรื่องของการเล่าเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ ส่วนการแสดง